ก็
เหงื่อพลัก
อืมเรื่องงานก็จำเป็นต้องทำก็ทำ
ใช่ใช่เออก็เหมือนกันพี่พิมพ์เขาก็ทนได้อยู่ไม่ไม่ได้มีปัญหา
ค่ะค่ะอ่ะ
แต่ถ้าเกิดเลือกได้ก็คงอยากจะให้ทำพวก craft พวกดีไซน์ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
คิดว่าคิดว่าในยุคสมัยนี้อะไรที่สำคัญที่สุดสำหรับการเลี้ยงลูกอะคะทั้งในเชิงโอกาสและความท้าทาย
ผมคิดว่าเอ่อสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่าการที่ เราเข้าใจตัวเองก่อนที่จะไปเข้าใจลูก การบริหารเวลาตัวเองมากกว่าการบริหาร ในสิ่งที่ลูกเขาจะต้องการหรือไม่ต้องการ แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตตัวเองได้นะก็อย่าหวังว่าจะไปดูแลคนอื่นใครได้อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญในการที่จะดูแลเอ่อเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพทั้งสุขภาพกายแล้วก็ความคิดของตัวเองทัศนคติของตัวเองก่อนที่จะนั้นให้ลูก แล้วก็พยายามให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญผมว่า ถ้าที่ถ้าได้เห็นเลยเนาะถ้าจะให้สรุปภายในคำเดียวเลยอ่ะ มันคือ predictability ของของลูกอะ มันภาษาไทยว่าอะไรดี predictability คือ
ค่ะการมองอนาคต
ไม่ใช่คือคือเขาสามารถที่จะคาด
ว่า
คาดเดา
เดาได้ว่า routine ชีวิตเขาเป็นยังไง
อ่า อ่า
คือถ้าเกิดเด็กที่มันไม่มี routine โดยเฉพาะอย่างในกรณีของผมที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันเลี้ยงอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เด็กจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนบ้านไปเปลี่ยนบ้านมาเนี่ยไอ้อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องต้องประสบด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจว่าเฮ้ยการที่บอกว่าสี่โมงครึ่งทำแบบนี้ห้าโมงครึ่งทำแบบนี้หกโมงครึ่งทำแบบนี้หนึ่งทุ่มครึ่งทำแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะต่างถิ่นต่างที่ แต่เขารู้ว่าเขาสามารถที่จะคาดหวังอะไรบ้างได้บ้างในแต่ละวันของเขา
วางตารางของตัวเอง
แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่ามัน over overwhelm มากเกินไป เพราะฉะนั้นความความสำคัญของลูกก็คือว่าแน่นอนต้องให้มีความยืดหยุ่น
ครับ
แต่ก็ต้องให้สามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้ด้วยอ่ะคือมันต้องมีทั้ง freedom แล้วก็มีทั้ง responsibility ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมาจาก routine ที่เขาจะช่วงระหว่างเขาอยากจะเล่นอะไรก็ไม่เป็นไรแต่สี่โมงครึ่งคุณรู้ว่าคุณต้องทำแบบนี้ห้าโมงครึ่งแบบนี้อะไรอ่าห้าโมงครึ่งกินข้าวหกโมงครึ่งอาบน้ำทุ่มครึ่งได้เล่นสองทุ่มครึ่งต้องถึงห้องนอนอะไรประมาณนี้แต่ที่เหลือเนี่ยจะไม่ไปจู้จี้เรื่องเล็กๆน้อยๆจะไม่ไปแบบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็ให้เขาเข้าใจว่าเขาต้องรับผิดชอบตัวเองเรื่องแบบอ่ะสมมติจะคุยกันเรื่องดูจอเรื่อง iPad ก็คือ maximum สิบห้านาทียี่สิบนาทีตราบใดก็ตามที่เขาพอครบยี่สิบนาทีแล้วเขาเดินออกมาคืนผมเองเนี่ยผมก็จะไม่บังคับ เพราะฉะนั้นมันก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเราต้องพร้อมที่จะรับมือในวันที่ลูกดีที่สุดและลูกแย่ที่สุด คือถ้าเกิดคุณบริหารตัวเองไม่ได้เนี่ยก็จะอาละวาดก็จะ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  เลี้ยงลูกเชิงบวก พร้อมจะบวกกับลูกเสมอ
คือบวก
แต่ถ้าเกิดเราเราเราสามารถบริหารจิตใจตัวเองได้เนี่ยเวลาที่เขาจะเป็นเด็กดีหรือเขาเวลาที่เขาจะร้ายกับเราอะไรพวกนี้เราก็จะสามารถรับเขาในตัวที่เป็นของเขาได้
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง
ครับ
แน่นอนว่าต้องให้อิสระด้วยแต่แน่นอนก็ต้องให้ความรับผิดชอบ
อืม
แล้วก็ความคาดหวังซึ่งกันและกันได้ ก็คือมันก็เลยจะออกมาเป็นเป็น routine ว่าวันหนึ่งเอ่อเวลาที่จะกะเนี่ยควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็จะไม่จ้ำจี้จ้ำไชไม่ยุ่งกับไอ้เวลาตราบใดก็ตามที่เขารับผิดชอบต่อเวลาของเขาเองได้ ก็คือ freedom กับ responsibility หรือว่าอิสรภาพกับความรับผิดชอบเนี่ยมันต้องมาคู่กัน
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราเราจะเหนื่อยน้อยแล้วก็
อ่า เนาะเนาะ
ครับ
สบายสบายใจมากขึ้น
คือเรียกอีกอย่างว่าวินัยได้ไหมคะ
อืม
มันก็ไม่ใช่แบบวินัยเหมือนสมัยที่เมื่อกี้ฟังคุณเคนคร่าวๆนะก็คงเป็นวินัยแบบที่พ่อเราทำกับเราอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืม <laughs> อืม เออ
อืม
ว่าแบบต้องหวังว่าต้องเรียนได้เกรดเอมต้องเล่นกีฬาได้ต้องอะไรต้องแบบบังคับอะไรเงี้ยแต่เราไม่ไม่บังคับ
อืม อืม
เราก็คือให้ให้อิสระได้เต็มที่ แต่ว่าให้คุณรับผิดชอบตัวของคุณเองได้ผ่าน
อืม
routine ที่เราตกลงร่วมกันแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
สองทุ่มครึ่งก็คือเข้านอนไม่ไม่มีโยเยอะไร
อ่า
อืม
อืมมีมี
ไม่ต้องมานั่งแบบทะเลาะกันทุกวันว่าเฮ้ยทำไมไม่นอนทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเราเราตกลงกันมาก่อนแล้ว
เหรอ อืม
เราคาดหวังได้แล้ว เรามี predictability ใน schedule ของเราแล้วเราพอทำสำเร็จปุ๊บเนี่ยอ่ามันก็ความเป็นพ่อเป็นแม่มันจะมันจะเบาลงเยอะขึ้นมาก
ค่ะ อืม ค่ะมีมีวันไหนที่แบบว่าผิดความคาดหวังมีไหมคะ
ก็ช่วงที่แบบเดินทาง
อืม
transition เยอะอย่างอย่างของผมตอนนี้เนี่ย
อ่า อืม
ก็คล้ายๆกับรองสารนนท์สมัยก่อนก็คือผมอยู่บอสตัน ลูกอยู่กรุงเทพคนละ time zone แล้วเวลากลับมามันก็จะมีช่วงที่เป็น transition ช่วงที่เป็น rotation หรือว่าตอนที่เขาไปอยู่บอสตันกับผมเวลามันก็จะเปลี่ยนไอ้ตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจอะลุ่มอล่วย แล้วก็บริหารความคาดหวังกันระหว่างพ่อกับลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ปรับจูนกัน
มันก็จะเบาลงไอ้ความความขัดแย้งระหว่างภายในครอบครัวมันก็จะเบาลงเพราะว่าเรา
อืม
anticipate ไว้ล่วงหน้าแล้วเราก็บริหารความคาดหวัง
ค่ะ เป็น
expectation management ซึ่งกันและกันไว้ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมข้อตกลงร่วมเป็นไปตามนั้น
ข้อตกลงร่วมข้อตกลงร่วม
อา
แล้วเวลาพอมันมี conflict หรือมันมีอะไรที่มันไม่ไม่ราบรื่นขึ้นมาเนี่ยผมจะชอบเว้นไว้สักวันสองวันแล้วก่อนนอนผมจะแอบถามบอกถ้าเกิดพี่พิมพ์เป็นพ่ออะแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมั่งอะพี่พิมพ์จะทำยังไงกับ
ค่ะ อืม อืม
อ
ลูกพี่พิมพ์หรอ
อื
ืม
เขาก็จะบอกมาว่าโอเค
ม
ก็จะใจเย็นๆจะจะบอกก่อนจะมีใบเหลือง แบบว่าเตือนครั้งที่หนึ่งเตือนครั้งที่สองครั้งที่สามพอครั้งที่สี่เนี่ยโดนหนักแล้ว
เออ
อืม
เธอห้ามดูทีวีสองวันติดกันแน่นอนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่สองใบเหลืองก็คือจะแบบมี three strikes อะไรอย่างนี้เขาก็จะบอกให้ไอเดียผมมาผมก็เออเฮ้ยอันนี้ดีนะ
ค่ะ อ่า
งั้นเดี๋ยวงั้นเราทำแบบนั้นแล้วกัน
โอเค
ก็คราวหน้าก็จะมีลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะให้ de-escalate situation ได้ตลอดเวลาไม่ต้องไม่ต้องให้มันมี
อืม
conflict ระหว่างพ่อกับลูกให้มันบาดหมางกันอะไรประมาณนี้
ค่ะโอ้เป็นอีกวิธีการที่น่าสนใจพี่เคนเอาไปใช้ได้เนาะ
ครับ วันนี้วันนี้ขอยืมวิชาหลายอย่างเลยครับผมได้เยอะเลยครับ
เตรียมเตรียมไว้สำหรับการรับมือในอนาคต
เห็นพี่เคนก็กำลังจะมีอะไรนะฮะจัดงานใช่